เราเล่นไม่ได้เพื่อนไลฟ์อยู่ เพื่อนไลฟ์เป็นคนยืน
หลุมนี้อะไรนะ
ค่ะ
ยังไง
หลุมพาสามค่ะตีใกล้ธงค่ะ
ตีใกล้ธง
ใช่
ได้เท่าไหร่
ค่ะได้เธอ ออกอากาศโดนนะจ๊ะ
อ่ะ ขอบคุณเลย
ยืนเหมือนเราเป็นคอปเตอร์
มาได้ถ่ายรูปหมู่กัน ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ ให้เห็นความหล่อของทุกคนด้วยนะ นับค่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวนะขอกล้องนี้หน่อยนะจ๊ะ
เขาก็ไม่มีเสียงแค่ด้วย พี่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
นับค่ะ หนึ่งสอง ขออีกภาพหนึ่งค่ะ นับหนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
โอ้ทำ mini heart อะไรยา
ทำ mini heart เลยค่ะ
ทำให้หนูเหรอ เอาไปเลยให้คืน
ระยะเท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบต้องเผื่อลมเผื่อขึ้นเนินไหม
ไม่ต้องค่ะมันเป็นทางลง มันลงเขา แต่ธงหลัง
มันก็ร้อยสิบก็จะเป็นเหล็ก เก้า อืม เท่าไหร่นะ
ค่ะ ถ่ายเป็นหลักฐานไว้ด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
นี่ไม่กล้าเล่นเพราะไอ้นี่แหละ
ก็ไม่จ่าย เนี่ยพี่ไปอยู่ตรงนู้นก่อนนะ
ไม่ได้เดี๋ยว
คุยกับพี่เขาก่อน
เดี๋ยวมีหลักฐานเดี๋ยวมีหลักฐานมัดตัวไม่ได้
อยากรู้ว่าเขาจะตัดอะไรลงช่วงบ้าง
เนี่ยเขาน่าจะเอาอันเนี้ยลงเนี่ย
เนี่ยไม่กล้าเล่นเพราะอย่างนี้
นี่ก็ได้นี่ไงก็ไปยืนรวมๆกันเดี๋ยวพี่เขาก็ตัดให้ ไปยืนรวมกันดิ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเขาเขาก็หวังให้เราตัดตะไคร้ให้เขาใช่ไหม ใช่ตัดตะไคร้นะ
เออยืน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 เลยยืนเลย
ไม่อยู่แหละ ร้อน มีอินเสิร์ตไหมเนี่ยนาย
อินเสิร์ตคืออะไร
อ้าว
มันเจ้าของช่องจริงวะเนี่ย
ไม่มี insert หรอแบบภาพบรรยากาศแบบว่าไม่ติดคนพวกวิว
อ๋อ นี่นี่เดี๋ยว
คงต้องต้องเอาเบอร์น้องไว้ละ
ให้เขาช่วยใช่ไหมนายให้เป็น
ต้องศึกษาเรื่อง YouTube ให้หน่อยจะทำยังไง
ทำเงินยูทูบทำเงิน
ตกลงพี่เขาจัดการแล้วใช่ไหม
ยังค่ะ รอพี่ซื้อ
ใช่ ไม่ได้เลยสมพงษ์ไลฟ์สดนี้ไม่ไม่ไม่ได้เดี๋ยวต้อง ยังไงผมก็ไป ผมไปเล่นบนบนขับเฮาส์ดีกว่า
พอไว้ก่อน
ใช่ธงเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่เขาไปถ่าย
ไปตี on น้องเขาให้หอมเลยนะ
นายต้อง
เอางี้อ่ะเอางี้เอางี้น้อง
เนี่ย
น้อง
ตีตีตี on น้องให้หอม
น้อง
ถ้าเกิดตีไม่ on ตกน้ำอะไรนี่เขาให้กอด
เออใช่ถ้างี้ไปซื้อเลย
โอ้ยได้
พี่พี่จะปิด
โอเคใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
เอาพี่พงษ์โอเคแล้ว
ยังอยู่นะนาย
เฮ้ยถ้าถ้า
มันตัดทิ้งได้ผมตัดทิ้งได้
ถ้าซื้อแล้วมีซื้อไปแล้ว
แต่ถ้านายลืมตัด
นี่เนี่ยเอ่อถ้าถ้าเกิดไม่ on เนี่ยได้กอด
ก็มีทั้งหน้านายแล้วก็มีทั้งหน้าหนู
นะ
อยู่ในนั้น
ตีตีไม่ on เขาให้กอด
ใช่
ตี on เขาให้หอมไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะ
เอาพี่จิ้งพี่จิ้งยืมตังค์นะ
หนึ่งในยี่สิบแปดคนนะต้องมี
เข้าใช่ไหม
จัดไป
เนี่ยอย่างน้อยก็ได้กอดนะ
เออ
อ่ะค่ะ
จัดเลยจัดเลย
ได้แล้วไป
เดี๋ยวเมียว่า
เอาเอาได้เลย
สรุปยังสรุปยัง
เนี่ยเดี๋ยวดูพี่โปนำเลยพี่ พี่โปจะเอาแบบไหน
นั่นทางกวนสองร้อยสมพงษ์
โหสองร้อยเอง อ๋อแน่แน่ๆนาย
นายช่วยหนูซื้อก่อน
เราก็เล็งชงเลยนะจ๊ะนาย
คือ on อย่างเดียวเหรอ
รอบอันนี้เลยเอาไปซ้ายนะจ๊ะ
ไม่ on ได้กอด on on ได้หอม
คืออะไรเนี่ย on คืออะไรหรือว่าใกล้ธง
หนูไม่อยากพูดเลยอ่ะนายอยู่เกลียดกล้องนายมากตอนนี้นายเล่นกับหนู
ไม่น่าได้แล้ว on อย่างเดียว
นายเล่นกับหนูนะ
เจ๊งเจ๊งไปแล้ว
นั่นตกน้ำตกท่าไป
ไป
ไฟฟ้าแต่ละคนตีกันได้กอด
ได้ก่อนแล้วเนี่ย
ได้กอดได้กอด
ได้กอด
เนี่ยดูตีอย่างเงี้ย
ได้กอด
ได้กอด
เสียของหมดเลยมันมันลุกไปทางนั้นเลยอะรวบไปเลยอ่ะ ไม่ได้ไปทางที่เราวางแผนไว้เลย
ก็เอาพี่จิ้งไปตาม
คนละห้าสิบ
มันโยนกันแบบ
หารกันเข้าไปสิคนละห้าสิบเอง
ก็เมียไม่ได้ตังค์มา
อุ้ย
แจ๊ โอ้ย
ออน ออนห่างไกล
on ได้หอม
ของอะไรไม่ได้เล่นกับเขา
อดเลย
พี่วงทำไมไม่จ่ายตังค์สักทีเนี่ย
เออ
น้องก็ถามด้วยนายจะเอากี่กิโลหอมอ่ะ
เออ
เอาเปล่า
มามุกนี้นี่กูจบเลยเนี่ย สมพงษ์ช่อง YouTube ให้น้อง search ไป follow เดี๋ยวนี้
โอ้โด่ง โอ้โหระยะธง ระยะธงเลย
อันไหนตีอ่ะ ใช่
ขวาขวาทางขวาอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเอา